สนับสนุนโดย ห้า ทศวรรษนิด้า สืบสานพระราชปณิธาน สร้างนักบริหารการพัฒนา ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา วิสตรา ทรีเวย์โปรตีนพลัส ผลิตภัณฑ์ของนม เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส โรงแรมโคสะ มุ่งมั่นตอบแทนบุญคุณแผ่นดินและในหลวง
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเกียงนันทขว้างครับ
สวัสดีครับคุณเกียงครับ
สวัสดีครับ
มาเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นกีฬาเข้มในวันมหาสงกรานต์นะฮะ
ใช่
กับโปรแกรมกีฬาและก็ผลกีฬาที่ยิ่งใหญ่
มีข่าวหนึ่งที่วันนี้ใหญ่มาก
วันนี้ใส่เสื้อสวยไหมสวยมากนะฮะเสื้อทีมนะฮะนี่
คือ
อันนี้เป็นเสื้อทีมสงกรานต์ เอฟ ซี
<laughs> เสื้อสวยมากฮะโอ้โห
นะครับคัดมาเพื่อฆ่าคุณสองคนโดยเฉพาะเลย
ถูกต้องฮะ
ครับครับ
นะครับ
ค่าสนิทเลย
นะครับเดี๋ยวใส่ทุกวันเลยนะครับ
สวยมากนะฮะ
อ่ะไปดูข่าววันนี้กันนะครับ เกี่ยวข้องกันทั้งสองท่านด้วยนะครับเออวันนี้มีข่าวขึ้นหน้าหนึ่งที่อังกฤษนะครับ ว่าตั๋วเลสเตอร์นะครับที่เจอกับเอเวอร์ตันนัดฉลองแชมป์เนี่ย
ทำไมฮะ
อืม
ราคาพุ่ง
นัดฉลองนัดฉลองแชมป์เลยนะฮะ
นัดฉลองแชมป์คิดว่าไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะครับ
เป็นเป็นนัดก่อนนัดก่อนนัดสุดท้ายใช่ไหมฮะเออ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแต้มขาดแล้วก็จะมีการมอบกันในวันนั้นเลย
มอบถ้วยในบ้านเลยนะฮะ
ใช่ ปรากฏว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเนี่ยที่ทีม underdog นะครับจะลุกขึ้นมาคว้าแชมป์นะครับ
underdog คืออะไรฮะใต้หมา underdog คืออะไรฮะ
อันนั้นคือทีมที่เป็นทีมแบบรองบ๊วยเลย
อ๋อ
แบบทีมแบบรองรองเล็กๆเลย
ทีมรองบวยทีมรองบอล
เออเออ
รองบอล
ใช่ไหมทีมไก่อ่อนแล้วก็ว่า
เออ
underdog แบบ
ห้ามแปลว่าใต้หมานะครับ
<laughs> จะไปรู้อ่ะ underdog ใช่ไหมฮะ
ก็ปรากฏว่า วันนี้ที่อังกฤษนะครับมีคนก็แห่กันไปซื้อตั๋วนัดนี้เพื่อจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งแต่ปรากฏว่าราคาตั๋วเนี่ย มันพุ่งขึ้นไปถึง แปดพัน ปอนด์ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน
โอ้โห
ปอนด์ตีเป็นเงินไทยง่ายๆเลยคือ
เท่าไหร่ฮะ
สี่แสน บาทถึง เจ็ดแสน บาท
โอ้โห
เป็นข่าวทั่วโลกเลยครับ
จากปกติราคาเท่าไหร่
ราคาประมาณ สามพัน บาท
สามพันบาทตั๋วบอลนะ
ตั๋วตั๋วบอลเนี่ยมัน
ตอนนี้เป็นสี่แสนถึงเจ็ดแสน
ผมว่าผมจะไม่ดูต้องขออนุญาตพี่กนกคุณธีระก็
เพื่อที่จะ
เอาตั๋วไปขายหน้า
ผมจะเดินผมจะเดินเล่นหน้าสนาม คิดดูนะตั๋ว สามพัน บาทนี่นะขายกันเนี่ย สี่แสน บาทและมีคนเข้าไปให้เบอร์มือทงมือถือไปไปไปโพสต์ชื่อไว้นะว่าถ้ามีเนี่ยโทรมาเลยนะครับ
พร้อมซื้อเลย
ใช่
อือหือ
คือคนที่ซื้อเนี่ยก็เป็นพวกแฟนพันธุ์แท้เลสเตอร์เพราะว่าคือสนาม stadium เนี่ยมันเล็ก
อืม
นะครับ สามหมื่นกว่าที่นั่งทุกคนอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในวันนั้นนะครับ
ถ้าเรามีตั๋วไปขายเนี่ยหน้าหน้าสนามเนี่ยผิดกฎหมายใช่ไหมผิดกฎหมายไหม
โอ้โห ก็ถ้าเป็นการซื้อขายกันโดยโดยความสมัครใจก็พอจะทำได้นะครับแต่ถ้าเอา ตั๋วไปไปไปทำเป็นธุรกิจ
Before thinking everything,
ตั๋วผีเลยอะ
what we do?
ไม่ได้ไม่ได้
ไปยืนแบบว่าแล้วแบบแอบ
แต่ถ้าเกิดเดินคุยกันเจอกันเดินคุยกัน
เอออย่างนี้ผมว่าได้
แอบขายกันอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม
ได้ได้
อืม
To my
ได้
อืมอืม
players is important what we
นะครับ ก็ผมคิดว่าจะขออนุญาตพี่กนกคุณธีระว่าวันนั้นอาจ จะไปดูใน
Except you don't look at what's happening with Tottenham.
ผับ
อืม
นะครับแล้วก็รายงาน
อ๋อเล่าตัวไปขาย
ใช่
แล้วรายงานเข้ามานะครับ
โอ้ ได้
Results.
ห้าพันก็พอแล้ว
You play before Spurs this weekend.
ห้าพัน บาทเหรอ
ห้าพัน ปอนด์
Is there a chance to get that
ใช่ไหม
อืมห้าพัน
psychological
นี่มันไปถึงแปดพันใช่ไหม
ปอนด์ ห้าพันปอนด์นี่ก็แสนแสนห้า
โอ้โหห้าพันปอนด์นี่ก็ไปเท่าไหร่แล้ว
ราคาตั๋วเนี่ยประมาณ
For us is important
สามสิบปอนด์พันห้านะครับ
our performance.
ไปขายหน้าสนามนี่ตอนนี้ พุ่งขึ้นไปแบบ
That is uh, really important for us.
ก็คิดดูว่า ราคาต่อรองก็ห้าพันต่อหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ราคาตั๋วก็พุ่งขึ้นไปแบบโอ้โหไม่รู้กี่เท่าเลยนะครับ
อยากมีส่วนร่วม
อืม
นะฮะ
ในอดีตเนี่ยเคยมีตั๋วแมตช์หนึ่งที่ราคาสูงขึ้นมาเป็นสถิติก็คือปี สองพันสิบสี่ นะครับที่ ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์แล้วก็เปิดบ้านเจอเชลซี นะครับแล้วนั้นก็มีการพลิกล็อกคือลิเวอร์พูลแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์นั้นนั้นเนี่ยมีคนไทยเหมาทัวร์กันไปดูราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท
แปดหมื่น
ห้าพัน บาท ทัวร์เนี่ยที่จัดไปยังบอกเลยว่า
ก็ยังถูกกว่านี้นี่อันนี้เป็นแสนนี่ใช่ไหมฮะ
ถูกกว่าเยอะนะ แปดหมื่น กว่าบาทก็ยังไม่ถึงแสนอันนี้ สี่แสนเป็นอย่างต่ำที่สำคัญคือมันมีข่าวว่านักบอลบางคนก็มีโควต้าตั๋วอยู่ ก็อาจจะไปภรรยาให้ย่าอะไรเงี้ย
เอามาขายเปล่า
อืมก็อาจจะไปขายนะครับ
อืมนี่จะเป็นนัดประวัติศาสตร์ของเลสเตอร์เลยนะฮะ
อืม
ถ้าคะแนนทิ้งขาดก็ จะอาจจะได้รับถ้วยแชมป์ในบ้านเพราะว่านัดสุดท้ายเขาต้องไปเยือนเชลซีใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ก็ทางเอเขาก็จะให้เป็นการรับแชมป์ในบ้านไปนะครับ
อืมนะฮะ เอามาดูผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีอยู่สองคู่นะครับแมนซิตี้เจอกับเปแอสเชนะฮะทีมดังจากฝรั่งเศสนะครับและเรอัลมาดริดเจอกับโวล์ฟบวกนะฮะ
ครับ อืม
เรอัลมาดริดนั้น นัดแรกไปเยือนถิ่นหมาป่าโวล์ฟบวกแล้วก็แพ้ไป สองศูนย์ นัดนี้กลับมาเล่นที่บ้านของตัวเองนะฮะแล้ว นัดนี้ต้องต้องบอกเลยนะว่าเป็น โรนัลโดสามโวล์ฟบวกศูนย์
อืม
นะกดคนเดียวสามประตูนะฮะครึ่งแรกก็นำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์นะฮะ สองนาทีสองลูกนะฮะ
อืม
นาทีที่สิบหกนะฮะ ลูกเปิดเข้ามานะครับแล้วก็ฉลับผู้เล่นของโวล์ฟบวก
ใช่
มาที่เสาสองนะฮะโรนัลโดแปด้วยขวาจ่อๆเข้าไป เป็นประตูที่สิบสี่ในแชมเปี้ยนลีกนะฮะถัดมาอีกนาทีเดียวนะครับ โทนี่โครสดาวเตะของเยอรมันนะฮะโยนลูกเตะมุมจากด้านซ้าย
นี่ลูกเนี้ย
ให้กับโรนัลโดนี่
มงลงพื้น
วิ่งโฉบเข้ามาโมงบอลเสียบเสาสอง
อืม
นำไปแล้ว สองศูนย์ และเป็นประตูที่สิบห้าของโรนัลโดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ นี่นะตอนนี้สกอร์ก็เสมอกัน สองสอง
ครับ
ไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียนะครับ แล้วก็มาสู่ครึ่งหลังนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะวอล์ฟบวกก็เจอเข้าไปจนได้นะครับลูก้าโมดริช โดนลุยส์กุตาโวเสียบล้มลงผู้ตัดสินเป่าให้เรอัลมาดริดได้ฟรีคิกนะครับกุสตาโวโดนใบเหลืองไปด้วยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเยื้องมาทางด้านขวาหน่อยคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะปั่นด้วยขวาทะลุกำแพงเสียบตะข่ายเข้าไปเป็นแฮตทริกของโรนัลโดแล้วก็เป็นประตูที่
อืม
สิบหก ในแชมเปี้ยนลีกของโรนัลโดนะฮะ นำห่างไป สามศูนย์ จบเกม เก้าสิบ นาทีนะฮะมาดริดชนะด้วยสกอร์ สามศูนย์ รวมผล สอง นัดชนะไป สาม ประตูต่อ สอง เข้ารอบไปได้ฮะ
เมื่อวานเราสามคนยังเพิ่งคุยอยู่เลยว่าสองศูนย์วัดบทอาจจะไม่พอ
โอ้โห อืม
แล้วพอ สิบหก นาทีที่คุณธีระบอกอะพอ สิบหก นาทีโดนยิงนำหนึ่งศูนย์เนี่ยโอ้โหอันนี้มันเป็นงานยากแล้ว
ใช่
นี่เอาบอลกลับบ้านไปแล้ว
ก็เป็นครับ
คือลูกที่หนึ่งกับลูกที่สามเนี่ยมัน มีโชคด้วย
หนึ่งกับสามเหรอ
อืม
ใช่ฮะลูกแรกก็คือเปิดเข้าไปแล้วมันแฉลบขาแล้วมันก็ไปพอดีผ่านกองหลังของวอล์ฟบวกสองตัวนะฮะไปหาโรนัลโดสบายๆเลยนะฮะลูกที่สองก็โหม่งนะครับแล้วก็ลูกที่สามเนี่ยนะ
ครับ
ลูกที่สามเนี่ยต้องโทษกำแพงคือต้องจับกำแพงเนี่ยมามาเขกหัว
อืม
นะ คือช่องมันแบบ คือกำแพงหกเจ็ดคนเนี่ยนะฮะโรนัลโดยิงมาโดนคือทะลุกำแพงเลยอ่ะและกำแพงตรงนั้นมันคนที่ยืนตรงนั้นน่ะไปเบี่ยงตัวพอดี
อืม
คือถ้าเกิดกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาแล้วก็แบบตรงๆแบบเนี้ยก็ไม่ก็ติดแล้ว
ก็ไม่เข้า
ไปกระโดดแล้วแบบเบี่ยงมันมาตรงช่องที่พอดีเลยอ่ะ
เลย เลยเป็นช่องพอดี
ให้เป็นช่อง
ใช่
โอ้โห
เลย
มาตรงช่องพอดีเป๊ะแล้วเหมือนกับเป็นช่องขนาดทะลุฟุตบอลผ่านไปได้แค่นั้นเอง
อื
อื
โอ้โห
ม
ม
ผู้รักษาประตูยั่วมากเลยบอกเอ้ยมึงเป็นกำแพงภาษาอะไรของมึงเนี่ยแบบ โอ้โห
มันเป็น dramatic เหมือนกันเนอะสองศูนย์แล้วสามสอง
ใช่ต้องการสามลูกได้เป๊ะเลย
เออได้ไปแล้วยิงโดยคนเดียว
ใช่
ฉะนั้นวอล์ฟบวกก็จบแค่นี้
อืม
นะครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่งก็เรือใบสีฟ้าได้เปรียบนะฮะกดประตูทีมเยือนเสมอ สองสอง ในบ้านของ เป เอส เช นะครับมาเล่นในถิ่นของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งนาทีที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็ทำท่าจะได้เปรียบแล้วนะครับเพราะว่าได้จุดโทษ
อืม
อืม
ผู้รักษาประตูของทางด้าน เป เอส เช ไปรวบนะฮะแล้วก็อาเกโร่ครับเป็นคนยิงนะครับปรากฏว่ายิงถากเสาออกไปเองนะครับ
อืม
ก็ยังเสมอกันครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ เจ็ดสิบห้า คนนี้ครับ คนนี้แหละฮะ ที่เป็นผู้ที่ยิงประตูชัยด้วยเท้าขวานะฮะเควินเดอบรอยนะฮะแตะหาจังหวะหนึ่งครั้งแล้วก็ยิงนะฮะปั่นไซโป้ง
ครับ อืม
เสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงามครับ แล้วก็ชนะไปด้วยลูกนี้นะฮะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มาไกลได้ถึงรอบรองชนะเลิศแล้วครับ
อืมอืม
โอ้โหในขณะที่ เป เอส เช นั้นก็จอดเพียงแค่แปดทีมสุดท้าย
ครับ
นี่นะฮะ หลังเกมการแข่งขันนะครับโลลองบรอง กุนซือของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะบอกว่า ทีมทีมของเขาเนี่ยตกรอบแปดทีมสุดท้ายในบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปนะฮะ สี่ปีติดต่อกันแล้วนะครับ
อืม
เขาบอกนะฮะว่าซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่ดีมากๆแสดงความยินดีด้วยนะฮะ แล้วก็ เราก็ผิดหวังเพราะว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ นี่นะฮะเกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความขึงขังมากกว่านะฮะในเกมรับปัญหาใหญ่ของเปแอสเชที่โลลองบองบอกก็คือว่ายิงไม่ได้นะฮะในตอนที่เหนือกว่าทั้งในในทั้งสองนัดนะฮะ นี่นะฮะมีจังหวะยิงแต่ทำไม่ได้แต่ก็มีมีพูดอยู่ประโยคนึงนะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือทีมแขกรับเชิญที่ถูกเชิญไปร่วมงานปาร์ตี้ของบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิก
เอาพูดอย่างนี้ได้เหรอ
ก็เหมือนกับเป็นทีมเชิญเข้าไปในรอบรอง
ไม้ประดับ
ไม้ประดับอะไรประมาณนั้น
อ่า
โอ้ถ้ามาขนาดนี้น่าจะไม้อาจจะเป็นไม้หน้าสามก็ได้นะ
โอ้โห
ไม่ควรพูดอย่างนี้นะ
อืมไม่มันไม่ให้เกียรติ
เออ
ไม่ควรพูดอย่างนี้ใช่
แล้วจะว่าไปรอบรองปีนี้ครับพี่กนกก็เป็นรอบรองในฝันเหมือนกันนะเพราะว่าสมมุตินะบาร์เซโลนาผ่านเข้ารอบไปนะครับแล้วบาเยิร์นก็มาตามนัด
อืม
รอบรองนี่ประกอบไปด้วยมาดริดบาร์เซโลนาบาเยิร์นและแมนเชสเตอร์ซิตี้ใครประกบใครนี่ผมว่า
อืม มาทั้งนั้น
ซีด
ซีดห้าสิบห้าสิบหมด
นี่นะฮะ
แมนซิตี้เข้ารอบรอง
ส่วนเปเยกรินี่นะครับก็พอใจผลงานของลูกทีมนะครับเขาบอกว่าเควินเดอบรอยเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมสมควรที่จะได้ประตูในตอนนั้นนะฮะและแมนซิตี้ครองเกมได้ตั้งแต่ต้นเกมจนจบนะฮะตัวเขาเองเนี่ยโดยส่วนตัวเชื่อมั่นในลูกทีมของตัวเองมากนะครับ
อืม
ส่วนช่วงที่อาเกโรยิงลูกจุดโทษพลาดก็บอกว่าอันนั้นมัน อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขา
ครับ
อ่า
นะฮะ นี่นะครับ ก็ได้เข้าไปเล่นในรอบลึกเป็นประวัติศาสตร์ของทีมเลยนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
อืม อืม
ในขณะที่ค่ำคืนนี้นะครับอีกสองคู่ครับท่านผู้ชมครับอีกสองคู่ใครจะตาม เรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าไปในรอบรองนะครับก็มีคู่แอตเลติโกมาดริดกลับมาเล่นในบ้านเจอกับบาร์เซโลนานะครับหลังจากที่นัดแรกไปเยือนแล้วนะครับทีมตราหมีก็แพ้มา หนึ่งสอง นะครับนี่นะครับทีมแอตเลติโกมาดริดในนัดค่ำคืนนี้จะไม่มีเฟอร์นันโดตอเรสกองหน้าตัวเก่งที่ โดนโทษแบนพอดีเพราะโดนใบเหลืองในนัดที่ผ่านมานะฮะพอดีเป๊ะเลยก็เสียเปรียบนอกนั้นก็
อืม
full team นะฮะในขณะที่บาร์เซโลนาไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหในระยะหลังนั้นสามประสานในแดนหน้าไม่ว่าจะเป็นเมสซี่นะฮะเนย์ม่าร์หรือว่าหลุยส์ซัวเรสนั้น ไม่เจ็บเลย
ใช่
นะลงพร้อมกันหลายนัดติดต่อกันมานะครับแล้วก็พกสถิติที่เหนือกว่าเยอะเจอกันเจ็ดนัดล่าสุดบาร์เซโลนาชนะรวดนะฮะ ชนะรวดเจ็ดนัดเลยนะครับ แล้วนัดนี้แม้ว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดจะไปแพ้เพียงแค่ หนึ่งสอง นะฮะแล้วก็ยิงประตูได้ด้วย นะครับ
อืม
แต่ก็ มาเล่นในบ้านเนี่ยจะสามารถยิงประตูได้หรือเปล่านะฮะถ้ายิงประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ได้ก็ถือว่ายังอุ่นใจ
ครับ
นะครับ
อืม
และถ้าเกิดชนะไป หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับก็จะได้เข้ารอบ แต่อย่างว่านะฮะ สถิติเจ็ดนัดซ้อนเนี่ยมัน
ชนะรวดเลยเหรอร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ชนะรวดเลย
ไม่มีเสมอขั้นเลย
อืม
ไม่มีเลยนะฮะ
อืม
แต่ว่านัดนี้บาร์ซ่าไปเยือนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามองไปดูมองย้อนไปดูผลงานของบาร์ซ่าในลาลิก้านะฮะสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้
อืม อ่
ใช
หก
า
่
แต้มเนี่ยไม่มีคะแนนเลยนะฮะจากที่นำห่างโด่งมาเลยนะฮะตอนนี้บาร์ซ่านำเป็นที่หนึ่งแต่แอตมาดริดเนี่ยนะฮะมาเป็นที่สองห่างกันแค่สามแต้มเองนะ
ถูกต้อง
อืม
สามแต้มเอง
คือทีมมา drop ลงไป
ใช่
ชัดเจนมาก
โอ้โห ทีนี้นัดนี้เนี่ย
แล้ว
มันก็หวาดเสียวแทนบาร์ซ่าเหมือนกันนะลูกเดียวได้ไปเลยนะ
ก็ถ้า ใช่เจ้าบ้านชนะหนึ่งศูนย์ไปเลย
ใช่ อีกคู่หนึ่งนะครับก็เบนฟิก้าจะกลับมาเล่นในสนามของตัวเองนะครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ น่าลุ้นมากเพราะเบนฟิก้านั้นไปเยือนแล้วก็แพ้มาเพียง หนึ่งศูนย์ นะฮะหนึ่งลูกนะฮะเพียงแค่ตัวเองเล่นในบ้านและยิงได้หนึ่งลูกเนี่ยเอาแล้วก็เสมอกันแล้ว
อืม ครับ
อืม
นะครับแล้วก็กลับมาพอเสมอกันเนี่ยก็กลับมาได้เปรียบเพราะได้เล่นในบ้านตัวเองในเวลาที่เหลืออยู่นะครับแต่อย่างว่านะฮะบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นทีมที่เขี้ยวมาก
อืม
ใช่
นะฮะบาเยิร์นมิวนิกนั้นเป็นทีมที่ครองบอลได้สูงมากนะครับเอาบอลไปเก็บอยู่กับตัวอยู่ ได้ เหนือคู่แข่งหลายๆทีมนะครับ
อืม
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับถ้าจะมีคู่พลิกล็อกเนี่ยน่าจะมีคู่นี้
คู่นี้ใช่ไหม
อืม
คู่นี้นะถ้าจะมีพลิก
อืม
เออ
ล็อกนะฮะ
เพราะว่านัดแรกที่เล่นถิ่นของบาเยิร์นน่ะชนะน้อยไปหน่อย
ใช่
นะลูกเดียวเอง
แล้วก็แต่ว่าแฟนๆทั่วไปจะอยากเห็นทั้งสี่ทีมนะ ที่นัดกันมาเจอรอบรองแล้ว
โอ้โห
โอ้โหแบบ
บาร์ซ่าบาเยิร์น
นี่เขาเขาว่าเขาว่าขนาดที่ว่าถ้ามาดริดกับบาร์เซโลนาไปเจอรอบชิงนะ
เรอัลมาดริด
ตั๋วจะแพงที่สุดตั้งแต่เคยมีแชมเปี้ยนลีกรอบชิงมา
มาดริดกับบาร์ซ่า
ใช่ต้องเป็นคู่นี้
คู่นี้เหรอฮะ
ใช่ คือในวงการวงการพวกตีราคาตั๋วเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเจอแมนนัดชิงกับมาดริดเจอบาร์เซโลนาเนี่ยสเปนนี่แพงกว่าชัดเจน
ถึงตัวจะแพง อืม
เพราะว่าแบรนด์มันใหญ่กว่า
ก็ดูกันค่ำคืนนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ